เมียวขอบคุณห้าสิบดาวครับ
คะ
ลองไหมยัดยัดเลยไหมยัดเลยไหม ยัดเลยไหม ยัดเลยไหมโบบะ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  โคตรไว มันโกงตรงนี้แหละทุกคนกาเซียมองยังไงไม่โกงมองจากดาวอังคารยังโกงเลย เอาเลยแข่งกับเวลา ปั๊บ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  ปั๊บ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 โซโล่โรตอมสิบวิมึงโกงไปปะเนี่ย ยังโกงเกิน โอเค โอเคสวยสวย สวยสวยยิงเบิ่มเบิ่ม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 ไปเลยดิครับ ยิงเบิ่มเบิ่มมาครับยิงเบิ่มเบิ่มยิงเบิ่มเบิ่มโอ้ my god นะเจบ้า we are the best my friend oh my goodness คิดว่ารอดเหรอคิดว่ารอดเหรอฮะแมมมู โอ้มันยิงรัวขนาดนี้โกงมากๆ ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ฉันฉันได้ฉันได้ทันเดอร์ไปเลยนะ เนียนกิ๊บอันเนียนกิ๊บ โอเค โอเค เอาว่า ไอ้ยังปิกาจูมาไงอ่ะ กำลังเท่เลยเมื่อกี้ คิดได้จริง ฮะ ฮะผมตาฝาดหรือผมคิดไปเองว่านั่นมันอ้ายเกก้าโดนยิงแบบ หายตัวก็ตาย โอ้ my god ตีตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่ตายแน่ตายแน่ตายตายตายมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย มันยังไม่ตายโอ้โห โอ้มันยังไม่ตาย ไอ้ มันขี้โกงอะคิตตี้ เอ้าได้เฉยเอ้าได้เฉย อะ what อะไรกันนี่ อะไรกัน ไม่รู้เรื่องเลยอยู่ดีๆก็ได้ triple kill
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ